สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับ ไม่ได้ผิดช่องนะครับ ช่อง ArtBake นี่แหละครับ แต่ว่าวันนี้จะชวนทุกคนนะครับ มาลองทำหมูทอด Tonkatsu ซึ่งเป็นเมนูโปรดของผมเลยนะครับ ทำไม่ยากนะครับ วิธีการทำง่ายมากนะครับ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นหมูสันนอกนะครับ ผมสั่งที่ร้านตัดมาเนาะ อันนี้ติดมันเยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่าผมไม่อยากได้มันอยู่หน่อยๆนึงนะครับ ผมก็จะนะครับกรีดเอามันออก ส่วนเกินเนาะ ส่วนเกินก็เอาออกไปเลยนะครับ ติดไว้หน่อยๆไม่เป็นไรนะครับ โอเค แล้วก็ส่วนนี้นะครับเขาก็แล่มานะครับได้บางดีนะครับ แต่ว่าเราจะนะครับฉลับมันออกนิดนึง ให้เขาเป็นแบบเวลาชุบแป้งทอดลงไปแล้วเนี่ย ตัวมันมันจะได้ไม่หดตัวนะครับ แล้วก็ใช้สันมีดนะครับเคาะนะครับ เคาะทั้งสองด้านเลยนะครับ เพื่อให้เขาแบนลงนิดนึงนะครับ เอาออกไปเลยดีกว่านะครับ ถ้าติดไว้เนี่ยน่าจะยาก โอเค เอาออกไปก่อนนะครับ ชิ้นอื่นก็ทำเหมือนกันนะครับ ขีดออกไปเลยนะครับ โอเคครับ ก็ระหว่างที่เราเตรียมหมูนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาเตรียมตั้งกระทะรอก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราชุบไข่ชุบเกล็ดชุบแป้งขนมปังเนี่ย เราจะได้ทอดเลย น้ำมันที่ใช้นะครับ ผมใช้น้ำมันคาโนล่าเนาะ แล้วก็ใส่นะครับ ประมาณว่าเวลาหมูลงไปก็สามารถท่วมหมูได้ นี่ก็ประมาณขวดหนึ่งนะครับ โอเค ผมก็ตั้งไฟเลยนะครับ โอเค น้ำมันที่ใช้ทอดเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา หรือว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อยู่ราวๆนี้ โอเค ส่วนนะอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะโรยเกลือพริกไทยนะครับ วิธีการเนาะก็แผ่ไปก่อนอืมอืมโอเค ก็โรยเกลือนะครับ โรยเกลือ นะครับ เราจะไม่โรยเกลือก่อนนะครับ ไม่โรยเกลือทิ้งไว้นะครับ เพราะว่าเกลือเขาอย่างที่เคยบอกนะครับ เขาสามารถดูดความชื้นได้ นะครับ เขาก็จะไปดูดความชื้นจากเนื้อหมูของเรา ทำให้เนื้อหมูของเราแห้ง นะครับ โอเค ตบๆนิดนึง นะครับ โอเค แล้วก็พลิกด้าน ครับ เป็นเมนูที่ชื่นชอบมากครับ เวลาไปกินอาหารญี่ปุ่นทีไรก็ต้องสั่งเมนูนี้ ลองจากปลาดิบ นะครับ ก็โรยนะครับ แล้วก็โรยพริกไทย เดี๋ยวพอเราเตรียมในส่วนนี้เสร็จนะครับ ผมก็จะไปเตรียมตัวแป้ง <laughs> ไปเตรียมตัวแป้งที่จะมาคลุกนะครับ โอเค อันนี้นะครับ เดี๋ยวตั้งไว้นี่เลย นะครับ อันนี้เสร็จแล้ว ตอนนี้ผมก็เตรียมเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ มีไข่นะครับ ไข่ผมตีให้เขาแตกนิดนึงนะครับ แล้วก็เกล็ดขนมปัง เกล็ดขนมปังนี่เราซื้อมานะครับ เพราะว่า ถ้าทำเองหมดนี่คงแย่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขั้นแรกนะครับ ผมจะเตรียมตัวหมูเลย เพราะว่าตอนนี้อุณหภูมินะครับของน้ำมัน อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะครับ ใกล้ละ ถ้าใครไม่มีนะครับ ก็ ค่อยหยอด พวกเกล็ดขนมปังใส่เข้าไป ถ้าเขาฟูลอยขึ้นมาเร็วๆเนี่ยก็ได้แหละนะครับ โอเค อ่า อันดับแรกนะครับผม นะครับ เอามือเปียกอันนึงนะครับ มือแห้งอันนึง นะครับ อันนี้นะครับ คลุกเนาะ ให้แป้งติดทั่วดีนะครับ สะบัดนะครับ โอเค นะครับ ชุบชุบชุบ อืม นะครับ โอเค แล้วก็ จากนั้นนะครับ มือที่แห้งเนาะ คลุกเกล็ดขนมปังเลยนะครับ อืม โอเค แล้วก็จริงๆนะครับ เราควรจะมีถาดอีกสักใบหนึ่งนะครับ เอาไว้นะครับ พักของ อืม อันนี้นะครับ จะดูเต็มโต๊ะไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าโต๊ะเล็กมาก โอเค อ่ะ โอเค อันต่อมาเลยนะครับ คลุกแป้งให้ติดให้ทั่วนะครับ แล้วก็พยายามสะบัดแป้งออกนะครับ แล้วก็นะครับใส่ ในไข่ลงไปนะครับ อืม โอเค ก็คลุกเกล็ดนะครับ เดี๋ยวจะทำสักสามอันก่อนนะครับ แล้วก็อันอื่นก็จะคลุกเตรียมไว้ นะครับ โอเคครับอืม เดี๋ยวเราจะทอดนะครับด้านละสองนาทีเนาะใช้เวลารวมนะครับในการทอดก็ประมาณสี่นาทีนะครับโดยรวม โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมขอเช็คน้ำมันอีกรอบหนึ่ง โอเคหนึ่งร้อยหกสิบแล้วครับเดี๋ยวผมขอเบานิดนึง อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะทอดชุดนี้เลยนะครับ น่าจะได้แค่สองชิ้นนะครับ โอเคไม่เป็นไรก็จับเวลานะครับแล้วก็ทอดไปเรื่อยๆนะครับส่วนที่เหลือนะครับเราก็จะทำ เหมือนกันนะครับ ค่อยๆคลุกไป โอเคทีนี้ผมจะพลิกด้านเขา นะครับ แล้วก็จับเวลาครับทอดต่อ นะครับที่เหลือก็นะครับเอามาคลุกแป้งต่อ โอเคครับเดี๋ยวเรานะครับ คีบเขาขึ้นเลย โอเคทีนี้นะครับก็ ต่อเลยนะครับ โอเคครับครบเวลานะครับ อ่า โอเคครับ เรียบร้อยนะครับปิดแก๊สเลย พักนะครับให้เขาสุกถึงข้างในนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองมาตัดดู นะครับโอเคพักก่อน โอเคครับได้เวลาอันสำคัญแล้วนะครับเราจะมา สับ หมูทอดกัน นี่นะครับเป็นเนื้อด้านใน โอเคครับอันนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับก็ ใส่จานเลย นะครับ แล้วก็ ขาดไม่ได้นะครับซอส Tonkatsu อร่อยมาก หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเปลี่ยนอารมณ์ไปทำอย่างอื่นกันบ้างนะครับ แต่ก็ยังไม่พ้นเรื่องขนมปังนะครับเพราะคลิปหน้าผมจะเอาหมูทอด Tonkatsu ตัวนี้ไปใส่ในขนมปังนะครับเป็นขนมปังหมูทอด Tonkatsu นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและคลิปหน้าเรามาเจอกันสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ